Hello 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 everybody เอาล่ะกลับมาพบกับ Mis.Evil Heart Knighte กันอีกเช่นเคยเนาะ ก็ จากเกมนั้นเกมที่เป็นออนไลน์ก็ห่างหายกันไปนานเลย ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นการ แจ้งอะไรเกี่ยวกับในช่องการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยด้วยนะคะก็ ตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาเข้าเกมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย ก็ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Plant vs Zombie ก็ไม่ให้เสียเวลาก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็อาจจะเป็นเบสเกมเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยไปตัวจริงอย่างที่ทุกคนเคยดูกันนะเนาะ คือตอนนี้ในหูฟังอะเสียงเกมมันดังมาก แต่ในวิดีโอไม่รู้เสียงมันจะดังไหมก็ ถ้าหากเสียงมันดังไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ เพราะอันนี้เราเหมือนช่วงหมวดทดลองในการอัดหน้าจอแบบจริงจัง โอเค เริ่ม <coughs> เคมันก็จะสอนเราก่อนว่า เรา จะเริ่มเล่นอะไรยังไงแบบไหนก่อน มีพระอาทิตย์ให้เก็บ It's coming.
เอาละก็จะขอชี้แจงอะไรหน่อย ก็คือในช่องของเราเนี่ยช่อง Mis.Evil Heart Knighte เนี่ย เรายังคงทำเกมเล่นลงเหมือนเดิม แต่ว่าเราเองเราก็ขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าเราไม่ได้มีแค่ช่องเดียว เรามีหลายช่องแล้วก็ทำหลายๆรูปแบบหลายๆสไตล์ ตอนนี้ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำแล้วก็อยากแยกช่อง ซึ่งการทำหลายๆช่องมันก็อาจจะเหนื่อยอยู่พอตัว แต่ว่า มันก็คุ้มค่าที่เราอยากทำเพราะว่าบางช่องเราก็ไม่ได้อยากเอาอันนี้มารวม เพราะมันถ้าเกิดมันรวมๆมากๆ มันก็จะเหมือนแบบ มันเป็นคอนเทนต์ที่ รวม รวมไปเรื่อย แล้วมีความรู้สึกว่า มันหาจุดของคอนเทนต์ไม่เจอ ก็ในช่อง Mis.Evil Heart Knighte ก็คือช่องนี้จะเป็นช่องเกม เราก็จะไม่อยากเอาอะไรมา ลงเบื้องลึกเบื้องหลังมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเหมือน ใครอยากเห็นหน้าอยากเปิดหน้า เดี๋ยวจะเปิดช่องเฉพาะเดี๋ยวจะทำช่อง แต่ถามมีไว้แล้วเราทำช่องไว้แล้วแต่ว่าเราจะเอาช่องนั้นไปเป็นอีกช่องนึงแต่เรายังไม่บอกว่าช่องอะไร ก็ หลายๆช่องไทยหลายคอนเทนต์เราก็คือเรา แยกช่องทำมันจะได้ไม่รู้สึกว่า เราเขาเรียกไงนะ ทำซับซ้อนกับหลายๆคอนเทนต์ที่เราอยากทำเพราะคือ เราเป็นคนที่เรามีคอนเทนต์หลายๆในหัวนะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องนิยายเรื่องเกมเรื่อง ชีวิตประจำวันแต่งหน้าอะไรหลายๆอย่างเราก็ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะแต่ก็คือเหมือนกับว่า เราอะอยากจะแบบว่าเหมือนแต่ละช่องที่เราอยากทำเราอยากแยกแล้วเราก็โฟกัสเป็นช่องๆไป ซึ่งในแต่ละช่องที่เราทำมันก็ค่อนข้างที่จะ หลายหลายรูปแบบ มันอาจจะเหนื่อยนะหลายๆคนถามมันอาจจะเหนื่อย ว่าทำทำไมหลายช่องแต่คือมันคือความสุขอย่างหนึ่งที่แบบว่า เหมือนเราจัดระเบียบว่าอันเนี้ยควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ คือไม่ให้ทำไม่นี่ ก็วันนี้มันอาจจะเหมือนบ่นแล้วก็วางแผนอะไรกับช่องเล็กน้อยแต่ว่าเราทำออกมาคือเราก็เหมือนตอบสนองนี้ตัวเองแหละ เราก็ อายุตอนนี้ก็เริ่มไม่น้อยแล้วแต่ก็คือในช่วงที่เราเริ่มทำช่องเนี้ยมาตอนนั้นเราก็คือเหมือนแบบว่า ได้ดู YouTube ในช่วงสมัยปวชเลยแล้วก็คือเหมือนแบบว่า เห็นคนนั้นคนนี้เขาทำเกี่ยวกับเกมเราอยากทำบ้างเราพยายามศึกษาเราพยายามทำนั่นทำนี่ แต่ว่าด้วยความที่อุปกรณ์เราไม่พร้อมตอนนั้นก็ทำด้วย มือถือกากๆเครื่องนึงที่เราคิดว่าเราทำได้แต่พอมันเหมือนว่ายุคสมัยมันพัฒนาไปเรื่อยอะ แล้วก็ตัวมือถือในช่วงแรมหรือช่วงอัพอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เต็มที่เหมือน แบบเหมือนสมัยเนี้ย ทำไปบางอันก็ต้องลบคลิปไปจะไปหาดูคลิปเก่าๆก็คือเราก็ต้องมาแบบดูว่าเราลงอะไรไปบ้างเราทำอะไรไปบ้าง มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เรา อยากจะเหมือนกับแบบ เหมือนตอนเนี้ยเราก็ยังทำในโทรศัพท์อยู่นี่แหละ แต่ว่าเราก็คือ อยากจะค่อยๆขยับขยาย จากในโทรศัพท์ไปเป็นคอม แต่คอมเราก็ยังไม่พร้อม ยังไม่มี คือมีแหละ แต่มันพังเรายังไม่มีที่ซ่อม หรือว่ายังไม่มีงบประมาณ เราก็ทำเพราะแค่อยากทำ เพราะแค่ว่าเด็กคนหนึ่งที่อยากรู้อยากลองอยากสนุกกับการที่ว่า ได้ทำอะไรที่เป็นของตัวเอง ใช่ ก็ สรุปง่ายๆเลยนะ เราวนเวอร์มานานแล้ว เราอยากจะบอกว่า ช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับเกม เราก็ทำแค่เกี่ยวกับเกม แต่ถามว่าถ้าแบบในวันหนึ่งที่มันมีแบบหลายๆแสนซับอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเปิดหน้า หรืออะไรก็แท้แต่เราจะไปลงอีกช่องหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้อะนะ ส่วน จะเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที แต่ตอนเนี้ยเราอยากแบบเหมือนทำไปเรื่อยๆ ตามที่เราอยากทำ เพราะฉะนั้นก็หากใครสนใจหรือสนใจติดตาม เราก็จะ บอก เราจะบอก แน่นอนว่าถ้าเราทำอะไรไปถึงไหนแล้ว ใช่ แต่ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนว่าเราทำหลายคอนเทนต์แล้วก็อาจจะทำหลายช่อง แต่ช่องของเราเนี่ยแต่ละอย่างมันก็จะไม่เหมือนกันเลยสักช่องเดียว ใช่ บางช่องก็อาจจะรวมคอนเทนต์ 3-4 อย่าง แต่จะไม่รวมมากกว่า10อย่างแน่นอน เพราะตีกันแน่นอน ในความรู้สึกเราอะนะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าบ่นมาพอแล้ว ก็เพลิดเพลินกับเกมแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น ด่านแรกช่วงแรกในการเหมือนช่วง เหมือนสอนเพลย์เกมของตัวเกมอะเนาะ ก็คิดว่าเกมนี้มันคงจะเป็นเกมเก่าสำหรับหลายๆคนแล้วแหละ เพราะว่า บางช่องก็ทำ บางช่องก็แบบเริ่มมีมอด มีไอ้นั่น มีไอ้นี่ มี ภาค2ภาค3ออกมาก็เยอะ แต่ก็ เราก็คือเอาเกม เก่าๆเนี่ยแหละมาเล่น แล้วก็เหมือนแบบหาแบบ อะไรไปเรื่อย เกมไหนที่มีใครเขาเล่นหรือ ยังพอมีให้หาโหลดได้ เราจะเอามา เล่นให้ผู้ชมดูแน่นอน ในโทรศัพท์เท่าที่จะหาได้อะนะ เพราะมันก็ไม่ได้เหมือนกันในคอมอะเนาะ แต่ถ้าหากมีคอมมันก็จะแบบมีอะไรที่มันสนุกแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ แต่นี้ก็เหมือนกับแบบ ไปเรื่อย ก็ ไม่พูดมากแล้ว ก็เพลิดเพลินกับเกมแล้วกันอาจจะมีพูดแทรกนิดหน่อยในบางครั้งที่เราจะแนะนำหรืออะไรสักอย่างอะเนาะ ก็ขอให้ enjoy กับการดูวิดีโอของเรา ก็เสียงอะไรเข้าไปรบกวนก็บ้านเราอยู่ติดถนน มันก็เลยก้องเราอยู่ในห้อง เพิ่มมาอีก5ช่องแล้ว เป็น5ช่องแล้ว ในตลอดทั้งเกมเราอาจจะไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะแยะ เพราะเราถือว่าเราพูดไปในหลายๆอย่างแล้ว ก็มันก็อาจจะเงียบนิดนึงก็อย่าว่ากันแล้วกันนะ ก็ enjoy นะจ๊ะ เออ ก็ตั้งใจว่าจะเล่นจบตานี้แล้วก็พอแล้วเพราะว่า เราก็คือเหมือนค่อยๆทำคลิปทยอย เพราะว่าเมมโทรศัพท์ก็ไม่ได้จัดเต็มมากเท่าไหร่ แฟลชไดรฟ์เรายังไม่มีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายจากโทรศัพท์เข้าแฟลชไดรฟ์มันก็เลยยังหลายๆอย่างเนาะ ก็ทำเท่าที่อยากทำ พูดซะง่ายๆ ได้พัวแล้ว บางทีก็รู้สึกนะว่าเล่นอะไรสักอย่างไม่มีโฆษณาแทรกสักอย่างได้ไหม รู้แหละมันเป็นการโปรโมทที่ทำให้คนเข้าไปสนใจโคเกมของตัวเองแต่แบบว่า บางทีอัดอยู่แล้วจู่ๆแทรกมามันก็กระไรอยู่เขายังไม่ได้จ่ายอะนะ ก็ถ้ามันขึ้นมาแวบนึงแล้วก็อันนี้ไปก็หยวนๆกันหน่อยแล้วกันเป็นไปได้ก็อยากตัดแต่อุปกรณ์การตัดเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะตัดได้ไหมเพราะเราก็ไม่ได้เคยตัดวิดีโออะไรจริงๆจังๆเท่าไหร่มีแต่เหมือนแบบ เอาเท่าที่พอสมบูรณ์แล้วก็อันนี้ได้ก็ ขอขอบคุณเลยแล้วกันนะสำหรับคนที่เข้ามาดูวิดีโอแล้วก็มาฟังเราบ่นอะไรในช่วงแรกแต่เราพูดจริงๆนะหลายๆคอนเทนต์เรามีอีกเยอะเลยแต่เกมส่วนเกม นะเกมส่วนเกมช่องนี้จะเกี่ยวกับเกม แล้วส่วนไอ้เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งใช่ และอีกหลายๆคอนเทนต์อย่างเช่นที่เราอยากทำกินแต่งหน้านู่นนั่นนี่อีกเยอะแยะ นะเราก็ผู้หญิงคนหนึ่งเพราะฉะนั้น อาจจะวางแผนหลายๆอย่างมันอาจจะทำไปเยอะนิดนึงแต่ว่าเราก็อยากจะทำหลายๆคอนเทนต์ที่มันแบบจัดช่องให้เป็นระบบระเบียบมากกว่านี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ลูกเพจลูกช่องทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วกันเนาะ ก็ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วก็หาก ไม่มากขอคนละ10ไลค์ถ้าหากให้ได้นะขอคนละ10ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลย ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ที่ติดตามช่องนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสำหรับPlants vs Zombies ใช้คำว่าภาคแรกได้เลย โอเคก็ไปแล้วพามานานแล้วเนาะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละ